ถ้าจะเอามาบอกว่าคุณทักษิณยังไม่เสื่อมมนต์ขลังเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ถ้าชนะแค่นี้ถูกไหมคะ
โอ้มันน้อยมาก จริงๆแล้วถ้ายังมีมนต์ขลังในสมัยก่อนดูเขาน่ากลัวนะ
อืม
ครับ
ยุคเมื่อก่อนตอนที่เขารุ่งๆน่ากลัว
ครับ
ลงที่ไหนนี่รู้สึกสะเทือนไปหมดแต่ตอนนี้
อืม
ยิ่งชนะแค่นี้กระจอกเลยนะ
อ๋
อื
เราต้องยอมรับ
อเป็นอีกมุม
ม
ว่า
มองหนึ่งเออ
ปทุมเนี่ยมันมีสสส้มเยอะ
เยอะอะใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วก็ คืออาจถือว่าระบุชื่อก็ได้บิ๊กแจ๊สที่เขาคือที่มีปัญหากับทางแดง
ใช่
ค่ะ
แล้วถึงที่สุดแล้วกลายเป็นว่าเพราะผมมองว่าแดงกับส้มเขาคือพันธมิตรกันลึกๆเขาจับมือกันข้างหลัง
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะลูกบิ๊กแจ๊สก็
อืม
แล้ว
อยู่พรรคส้มเออ
อืม
เออ
ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อาจจะมีการหักอะไรกันหรือเปล่าเราไม่รู้
เออ
มันจึงทำให้สุดท้ายก็ชนะกันไม่เยอะเท่าไหร่
อ่านิดเดียวเห็นว่า800-900หรือพันคะแนนอะไรนิดเดียวเอง
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอามาบอกว่าคุณทักษิณยังไม่เสื่อมมนต์ขลังเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ถ้าชนะแค่นี้ถูกไหมคะ
โอ้มันน้อยมากจริงๆแล้วถ้ายังมีมนต์ขลังในสมัยก่อนดูเขาน่ากลัวนะ
อืม
ครับ
ยุคเมื่อก่อนตอนที่เขารุ่งๆน่ากลัว
ครับ
ลงที่ไหนนี่รู้สึกสะเทือนไปหมดแต่ตอนนี้
อืม
ยิ่งชนะแค่นี้กระจอกเลยนะ
เออใช่ครับ
อืม
ถ้า
เผลอๆบัตรสีมากกว่าสิ
ครับถ้าเป็นนักมวยเนี่ยก็เปรียบเทียบกับปาเกียวตอนเนี้ยมันเริ่มโรยแล้ว <laughs> มันเริ่มโรยแล้วเออ
อืม
คือผมว่าเขาเสื่อมเพราะตัวเขาเองครับ
ขาลง เออ
ที่เขาตั้งแต่เข้ามาไม่เคารพกฎหมายทำตัวอยู่เหนือกฎหมายใช้อำนาจไม่ชอบเงี้ย
อืม
คนไทยเองมันเริ่มเบื่อ
อืม
อืมค่ะ
และพฤติกรรมพยายาม แบบ แหมคนเราเนี่ยสำนึกผิดยอมรับผิดในกฤษฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ
เออ
แต่สุดท้ายมาบอกว่าตัวเองถูกยัดข้อหาเนี่ยผมว่ามันเกิน
อืม
เออ
ไปคนที่พูดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืม ทีนี้เห็น
งั้นวันหนึ่งคุณเสื่อมแน่นอน
ครับ
ค่ะเห็นมีการมองกันว่าปัจจัยชี้ขาดชัยชนะของลุงชาญเนี่ยคือกลุ่มบ้านใหญ่ปทุมธานีเลยเห็นว่ามีถึง8บ้านใหญ่ที่ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยนะคะทุ่มเต็มสรรพกำลังอย่างเต็มที่แต่ก็ได้มาขนาดนี้มอง อิทธิพลหรือว่าพานุภาพของบ้านใหญ่ยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
คือจริงๆแล้วผมว่าท้องถิ่นเรื่องบ้านใหญ่เป็นเรื่องปกติ
อื
อืม
ม
การเลือกตั้งอบจ.การเลือกตั้งเทศบาลเรื่องบ้านใหญ่เป็นเรื่องปกติมาก
อืม
แล้วก็
อืม
มันก็อยู่ที่ว่าใครเงินถึงใครมีอำนาจ
อืม
นี่ขนาดเขาเป็นรัฐบาลนะ
อืม
อ่าใช่ฮะ
แล้วเขาก็มีเงินนะ
ใช่ครับ
คู่แข่งยังชนะกันได้ไม่ถึงพันอ่ะผมถือว่าเขาโดยปกติแล้วด้วยระดับนี้มันต้องทิ้งหายไปเลยอย่างน้อย
เออ
3-4 หมื่น
ใช่ครับ
4-5 หมื่น
อืม
ใช่ครับ
อันนี้แค่ชนะแค่หลักร้อยจะถือว่าคุณเสื่อมไปเยอะแล้ว
อืม
ใช่ แล้วก็สำคัญคือเด็กในคาถาคุณเก่าด้วยสู้กันเองอ่ะ
อืม
ใช่ใช่
อืม
วันนี้คุณปล่อยลูกน้องสู้กันเองด้วย
อืม
และคนที่มันตีขิมบนกำแพงไม่หัวเราะกากเลยเหรอ โอ้โห
มันควรจะขาดอ่ะ
ครับ
โอเคถ้าขาดอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เขาหายใจรดต้นคอเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าวิ่ง100 เมตรต้องเอามาฉายดูภาพช้าเลยอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
ไม่หายใจรดต้นคอจริงๆ
ถือว่าคุณก็อาจจะนอนไม่หลับ
ใช่ใช่ฮะใช่
แล้วผลของการเลือกนายกอบจ.ที่ปทุมเนี่ยมันจะเป็นดัชนีชี้ขาดหรือว่ามันจะเป็นแนวทางอะไรในการที่เขาจะเอาไปปรับใช้ในการเลือกอบจ.ที่จะมีขึ้นในปีหน้าในต้นปีหน้าไหมคะ
คือผมคิดว่าอบจมันหนีไม่พ้นเรื่องอำนาจกับเรื่อง เงิน แล้วโครงข่าย
อืม
เพราะว่าเมื่อเรานอนหลับแล้วทำไมตื่นสดชื่นก็เพราะว่าไอสารต่อต้านความเหนื่อยล้าทำให้หลับลึกพอหลับลึกปั๊บร่างกายมันจะรู้ว่าอ้าวซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอและเนื่องจากเขามีไฟเบอร์เยอะเอาไอ้ของที่ค้างออกมาหมดเลย
ออกหมดเลย
ใครที่บอกว่าโอ้ท้องผูกท้องผูกลองเถอะนะม้วนเดียวจบ
จบ